มีตัวเดียว
นั่งน้ำกันนี่หรอ
เอามึงเป็นบ่ถือมา
เอามันบ่เห็น นั่งน้ำแหน่เห็นว่ามี
เอากูข้าวอีนี่เว้ย น้ำว่าอาบแท้ๆตะวันแต่หาวะนี่
ป้าดเลขออกตัวไหนนี่
เอาผู้ใดพระบาดาบ่ดออาบน้ำบาด
พญานาคเต็มขาอยู่บัดนี้
มันบ่แม่น เอาเป่าเขินจะเป่าหัว โอ้ลมพัดไทย
โอ้สงสัยเมาอ่ะ
ขณะนี้พ่อใหญ่แหลมกำลังเมาซา
เสียงเอียงว่ะ
มโนรามาเท่านั้นสิโสปีกนกกำหาง
แห้งอย่างว่าอีกวัน
ละจามโนลานาง ที่เสริญบน อยู่ทาง ฟ้า
ผมว่าต้องเซ็นดอก
พี่น้องเอ้ยคนผู้ให้ย่านกัน
แต่ว่าเป็นมึงเป็นตัวอะไร
โอ้ยกันนางเอกแล้วเนาะ
ฮะ
ก็ว่าเครื่องเอกเครื่องส่งกูแน่เนี่ย
นางเอก ตัวมันมึงเล่นเป็นผานะไม่ที่สุด
ก็จะเล่นเป็นผานะไหม
มันไม่ปีก โอ้ยมึงจะนึกขึ้นเล่นกอกทุกคนไต่ทุกปลาอ่อย
อีหามงั้นมึงกลับมาเบิ่งมึงเนาะ
มึงเป็นตัวอะไร
เว้ย กวนสู้เขาบักกันกล้วยใส่แต่แก่แม่
เป็นตัวอย่างไรใหญ่
มโนรา
มโนราจิกูกับเผาโทรทัศน์เฮี้ยนกูถิ่มเท่าไหร่
มันมาเป็นมโนราในโทรทัศน์นี่เป็นมโนราในตำนานสกปีกสกหางเนี่ยจะไปในน้ำสาหลวงอโนดา
ใช่
รู้ว่านักกำลังที่ไปในน้ำสาหลวงอโนดา
โอ้ที่ ไปถอดปีกถอดหางเลยน้ำ
แม่
ไปเลยจังเลยพระเอกสิมาพอ
มโนรามาในน้ำสาหลวงอโนดา สายตาฟาดไปพอ ไอ้น้อนี่เนาะ
พระเอก
ไม่เห็นแต่ข้างหลังเนาะ อ้าว
อะไร
พี่สีทอน สีทอน
อะไร
ทุกคนคือทำตัวเหลวไหลแถว เบิ่งข้างหลัง คือพระเอกเบิ่งทั้งหน้ามันคือลิงเถ่าเนี่ย
วันมาจากกุมภาวะ
ว่ามันซุปกุมภาวะ
จริงพี่น้องกัน
พี่ทอง
เอา
จำที่รักของเธอได้บ่เนี่ย
อู้ที่รักเป็นว่า
ไปหนังอีก
อ้าว
มันละขี่ได้เพื่อนขี่ฮะ แล้วมันได้ใส่แป๊บเปิดขึ้นหรอ
เอาพี่ปอบเลย
เป็นคุณ
เงาใส่ทอง
เย้าละกุสลัดมันมาเบิด เป็นตัวไหนวะเนี่ย
พี่ ให้ถามข้าวถามข้าวเนี่ย
ถามเนี่ย
เป็นจังไหนเนาะเจ้ามักกะเบาสุกละไป
สู้แล้วล่ะนางเอ้ยแต่ว่ากินบ่ได้แพงไว้ให้พ่อกับแม่มึง
มาแล้วจะเห็นกับพระเอกกู
เออเรากินมันละพ่อแม่ข่อยว่าอย่างหรอกว่าแต่เจ้าผ้ากิน
เธอเล่นเป็นตัวไหนเธอเล่นเป็นตัวไหนเธอเล่นเป็นตัวไหน
อ้าวกันนั่งเล่นเป็นมโนราเป็นมโนรา
ฉันไม่ใช่พระสุทนนะฉันคือพระอภิมนัย
โอ้ นายผู้เฒ่าผู้นี้มักยองเว้ย
ไหนล่ะ ฉันต้องใจเล่นนะ
เขาเลี้ยงผ้าให้มานี่เขาเป่าปีขึ้นมานั่งกันสิออกมา
บอกมานะ
เออ
เอากูโมโหเนาะ
มโนราสิมามาแต่เมียมึงใส่เป่าขึ้นพี่
พูดอย่ามาพี่เถอะ
อีห่าพี่เพราะ
นะ
ว่าสบายใจ
บางครั้งเราเถาก็พอมึงกูได้หัน
เอาแล้วก็มาท่านเด็กไปตรงนี้เนาะ ในขณะข้างนั้น นางผีเสื้อสมุทรได้ยินเสียงปีจากพระอภัยมณี นางก็ครางควรหาความรักจากพระอภัยมณีและเดินตามหาความรักจาก พระอภัยมณีเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยอีอุปกรณ์การเกษตร
รถไถป่ะ
กล้วย
เออมันจะเกียดตมเหรอ
เฮ้ยอีปอบมึงกลัวมันบวกจากหมอบัดเที่ยงมัน
ยัง
ขันมึงขานมึงแรงออกมาหามันด่ามึงยังอีสา
ไม่ได้ข้านมันหนาว
หนาวตัวหนาวมึงใส่มาหาแมวสิสุรายน้ำ
ใช่มันหนาวอยากอยู่ในน้ำนะ
มือออกมากระสับกระเฉง
ฮะ
ออกมาให้มันกระสับกระเฉงมีเหลี่ยมมีอย่างโอ้ยความดัน
ออกมาแน่ได้ป่ะ
เออ
มึงเข้าใจครับมันน้ำหาผัวบ่มึงสิมาหยังกันสิมึงจะทันเขาจะเสียดิมึงก็ต้องแลกน้ำหาเขา
แรงน้ำหา
แน่ป่ะ
ใจใจ
เข้าไปไหม
เฮ็ดมันทึกใจ เออ
ว่ามีความระทึกใจว่ามีความกระตือรือร้นในการแสดง ขณะเขานั้น นางผีเสื้อสมุทรนางก็ออกที่ตามหาสามีของเธอ นางแลนหาแต่ก็ที่ชื่อของตายหัวของนางอยู่ไหนหาว่าอยู่เขาจับได้ไปก็ตามเขาจะจับชีวิตออกไปเพราะฉะนั้นเข้าไปแล้วหาไม่เห็นแรงกลับขึ้นมาโดยที่นั่งบนชีวิตของนางเอาแรงกลับไป ไปเห็นกลับไป
แรงเฝ้าไป
ไปหาอะไรอีกยังบ่เห็นอีกตั้งแต่แล้ว
โอ้โหพลังเกิดปลิว
แค่เงินมันก็เนี่ยจะอยู่150งานถือว่าเบาหวานขึ้นเลย
นี่พ่อแล้วพระเอก ในที่สุดนางผีเสื้อสมุทรก็ได้พ่อพระเอกหนุ่มผู้หน้าตาหล่อเหลา นางผีเสื้อสมุทร รู้สึกมีอารมณ์ทางเพศพิศวาสมียางเข้าไปลากข้อพระวันนี้มาจูบปากทันทีจูบปากเลยสวนลิ้นเลยดูที่ดังกรอบแดงเรียกกันแต่หูดูที่หูเรียกสอง พี่บอลนี่ก็ลากไปตั้งมองกับชีเดียนจะดูชิวหูมัน
ดูดปากกับพ่อแห้งเลยจะไม่เลี้ยงแต่หูอยู่นี่แม่ แล้วว่าพระเอกก็ได้เตะเตะอยู่
อีปอบเนอะ
ผู้ใดเนี่ย
พระเอก
พ่อสะพานบัว
พระเอก
โอ้ยมันไม่ได้ตั้งหลักเลี้ยงบ้านอยู่หรอก รุ่นนี้ยังนั้นอยู่พระเอกว่าเท่าแท้
นี่ล่ะนะ
ยังก็
เท่าเอ้ย
เอาวิปอมึงสิ
เฮ้ยไม่ได้พอ
แต่ว่าเราเก่าแล้วเสีย
อีบ้าชอบ
ป้าเนี่ยมันหนัก
มึงเห็นได้ยังว่ากูเฒ่า
ไม่ตั้งกัน
นี่เฒ่าจีแกกูไม่อยากหวายคนที่ อีผามึง
น้ำลายมันส่งใจแต่
นี่ว่ากูเฒ่าไปฆ่าพ่อมึงทิ้งนี่นะ
ไอ้สีแม่ว่าท่าน
ก็กูก็สีได้ตัว
โอ้ยมึงไม่เอาเตะเตะตัวไอ้เราก็เลยนะ
เอา อุ้ยนี่
พระเอกข่าวบด
มันจะเกิดเรื่องอะไรที่มึงมาเนี่ย
ไปไปไป
ผ่านยังไงได้ก็ได้
แต่ละคนนี่เนาะ
ผ่านยังไงผ่านยังไงเอาแบบน้ำกินแม่
โอ้ยกูว่ามันป่วยไก่อีปอบมึงเลย
เดินทางจากเขาเลี่ยงสา
ขอพี่
ทางน้อยเพชรบ้านแพงมงคลฟิล์ม ภูมิใจเสนอภาพยนตร์จีนชุดหลิวซิ่วติ้ว โอ้กำกับการแสดงภาพยนตร์โดยเวอร์สเตอร์ลูกโอ้โหเขาเดินตามหาศิษย์ผู้พี่ แล้วเขาก็เดินมาเรื่อยๆสำหรับคนที่เดินออกก่อนนั้นเขาชื่อว่าไอ้เขียกเขียกยังเขียกโชย
โคยเสียง
ก็เห็น คนเหลืองๆเดินตามหลังก็เขียกเหมือนกันเขียกยังเขียกไม่โชย
โคยไม่เสียง
วันนี้มัน ว่ามันกูแต่งกูบาดครับ หนังกินหอมว้า ผมสุดหน้าใส่มาหาแม่มึงอย่างสิบแดงๆหันหน้าไปพ้น
เดี๋ยว ข่อยลืมเอาในห้องไว้ เสียงเจ้า
ร้อยส่งสไลด์เนี่ยมาใส่หรอก เอาไป
ได้เมื่อ เจ้าหัวจักว่าย่ายนั่นวางไหน
มาไหน
สมมติแม่นคือของผัวกูแท้
เอาเขาเนี่ย
โอ้
เจอสิทธิ์ผู้พี่
โอ้ย
ตายแล้วขาจะมาอะไร
บ่มีผู้ใดเห็นมันบ่
พอแล้วลมลุกคุกคานครับลมลุก
ยังนั่นกระเบื้องตามาตารถแล้ว
ตาเลีย
ตายเนี่ย โอ้ยเนาะ
โอ้
ตาก็
ศิษย์เล็ก
เดินมาเจอศิษย์ผู้พี่
ในที่สุดแล้วก็เดินทางมาถึงหนองคายแล้ว
หนองคายพ่อมึงที่มาบอกหนองหาน หนองคายมึงมาลังขึ้นตอน
หนองคายสิ
หนองหาน
โอ้หนองหานในที่สุดก็เดินทางมาถึงหนองหานแล้ว แล้วตอนไหนเราจะถึงอำเภอสีชมพูสิเล็ก
เอามึงสีแลนไปยังสีชมพู
ไปตามหาพระไตรปิฎก
ชมพูทวีปบักควาย
โอ้
ก็บ่เปลี่ยนอีเลียนะ
ใช่ไหมศิษย์ยาว
เอาเรียก มัน
ศิษย์ยาว
ชื่ออะไรนะ
ศิษย์ยาว
ยาวอะไรมันคนผู้น้อยแท้
น้อยผิดไหม
อ้าว วัวแล้ววะ
โอ้แต่ธรรมดานักเลงบัตรบ่อยว่าไม่ใช่เลย
เอา ศิษย์พี่ โอ้
อะไร
ไปกับพวกฉันไหม
ไปไหน
ไปตามหาพระไตรปิฎก
ไม่ไป
และแล้วเจอศิษย์ผู้พี่แล้ว
จะไปไม่ไป
ไม่ไปไม่ไป
ถามอีกรอบจะไปไม่ไป
ไม่ไป จะมาพูดกินใกล้กูไหล บอก
ไปไม่ไป
เอาที่ซะ
ว่าจังไหน
กินนะ
มึงลองมาภาพรถเลย สามคนผมแบ่งพันกับคนยังจะเกิดขึ้น รถสิรถดูสวมความหลงว่า
ไม่ไป ถ้าไม่ไป
ไป
ไปยัง
เพื่อนไป
ฮะ
แต่สิ่งที่กูคงมึงยุติ
ถามอีกรอบจะไปไม่ไป ไม่ไปเดี๋ยวโดนคาถา
เอาเลยไม่กลัว
มีคาถาอีกแล้ว
เอาเลยคาถา
โอ้
อย่ามาทำกูเลย
เยี่ยม
เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยรูปแบบกะทิสดแท้100%ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไก่ทั่วโลก ส่งมอบความสุขที่สองให้กับ น้องปันปันปริยาพบด้วยน้องแบมสรินีเพชรบ้านแพง